<coughs> เรื่องหนึ่งนะ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมนะครับ Winser นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Beware the Shadow Catcher หรือ เดี๋ยววันหนึ่งนั้นได้ยินหรือเปล่า หรือจงระวังเกย์ในเงามืดนะครับ หยอกเล่น ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ ไม่รู้อะเล่นเล่นไปเถอะ คือเกมนี้เป็นจัดอยู่ในหมวดหมู่ของเกมผีนะครับ ซึ่งผมจะเล่นโหมด normal เกมนี้จัดอยู่ในหมวดหมู่ของเกมผีนะครับ แต่ว่าเป็นเกมสั้นๆเนาะ เพราะกูไม่อยากเล่นเกมยาวๆ แล้วก็เกมนี้มันเป็นภาษาอังกฤษครับ ซึ่ง ผมจะที่จริงแล้วกูเคยเล่นไปแล้วนะครับ แอบแอบเล่นไปก่อนหน้านั้น เพราะว่าอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง และทำไม cutscene ไม่โหลด อาโหล อาโหล กด X อ่า นั่น บั๊กแล้วครับทุกคน มามามากูมาแก้ตัวใหม่ เมื่อกี้มันบั๊กเหี้ยอะไรไม่รู้นะ เออ บั๊กส่งเตียงอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ท้อกับเกมเลยเนี่ย ผมจะพยายามแปลให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันใช้ภาษาอังกฤษนะครับ นี่ก็เป็น อะไรเนี่ย ใบแจ้งหนี้นะครับ เป็นใบแจ้งหนี้ เพราะร้านเราเนี่ยมันติดหนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เออ โอเค แล้ว พวกเราติดหนี้อยู่ประมาณ สองพัน เหรียญ แล้ว เอ่อ ใบแจ้งเนี่ย ใบแจ้งหนี้มันจะหมดภายในสามคืน และพวกเราก็เนี่ย อะไรเนี่ย มันจะจบ และใบแจ้งหนี้มันจะหมดในอาทิตย์นี้แล้ว ทำไง เราจะทำยังไง มอส มอส อะโหล อะโหล อะไรเงี้ย ซึ่งมอสก็เดินออกมาครับ อยากจะได้ กาแฟไหมจ๊ะ อยากจะเอาไหม ไม่ ฉันไม่อยากได้กาแฟนะครับ ซึ่งสองคนนี้เขาก็คุยกันบลาบลาบลานะครับ เกี่ยวกับว่าร้านเราเมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีคนมากินเยอะ แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มี ซึ่งมอสเนี่ยก็ให้คำตอบว่าต้องเปิดไฟน้อยๆนะครับ เพราะว่าประหยัดเงินอะไรเงี้ย เออ ซึ่งผมขอข้ามนะ ผมก็ขอโทษนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเสพเนื้อเรื่องก็ดูช่องอื่น เออ ประทานโทษนะครับ มิสเตอร์เงา ขอโทษที่ขัดจังหวะนะครับ แต่ว่าเมียผม ลูกผม และเราเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่สักพัก และเราก็ได้มาแวะร้านอาหารของคุณครับ จะว่าอะไรไหมที่ผมจะกินข้าวที่ร้านอาหารของคุณ แน่นอน ทำไม ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เอ๊ะ ซาเมต้า เอาเมนูให้เขาหน่อยสิ เดี๋ยวนะมอส พวกเขาไม่มีแม้แต่หน้าเลยนะ เงียบสิ เงียบเลย ซาเมต้า เอ่อ อะไรเนี่ย e server A อ๋อ ผมจำนะ ผมไปกดแปลมานะ เอ่อ พวกเราจะ พวกเราจะทำอาหารให้คุณ ให้ทุกคนจับที่เขาเป็นคนดี แม้กระทั่งพวกเงาไม่มีหน้าก็ตาม ขอบคุณมากนะครับ คุณนาย แล้วก็ไปนะครับ ซึ่ง ครอบครัวนี้ก็ใหญ่โตเหลือเกินนะครับ เอ่อซึ่งทั้งทั้งเอ่อห้าคนนี้ครับก็จะคุยกันเรื่องที่แบบว่า บอกว่าพวกเขาเนี่ยมาจากดินแดนที่ไม่มีแสงนะครับ เป็นดินแดนความมืดนะครับ พูดเหมือนเบียวนะครับ แต่นี่เรื่องเป็นอย่างนั้น แล้วก็พวกเขาเนี่ยหนีการจับกุมจากอ่ามีนักล่าเงานะครับ ตามตูดมา ซึ่งแน่นอนนะครับ พวกเขามีคติที่ว่า beware the shadow catcher หรือโปรดระวังนักล่าเงาอะไรนี้ ซึ่งแน่นอนครับมอสมอสเมื่อทราบเรื่องดังกล่าวก็พูดไปว่า อ๋อเหรอ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย ฉันจะไม่ยอมให้ Shadow Catcher อะไรเนี่ยเข้ามาในร้านแน่นอน มอสแต่ว่ามันดูเหมือนอันตรายนะ ไร้สาระ ฉันจะเอ่อ มอสเนี่ยก็ไม่เชื่อครับ เหมือนแบบไม่เชื่อครับโมอะไรเงี้ย ก็จะไปทำอาหารอยู่ที่ครัวนะครับ แล้วก็ ไอซาเมต้าเนี่ยก็จะแบบว่าเหมือนว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ที่แบบว่าต้อนลูกต้อนรับลูกค้าที่แบบว่าเหมือนว่ามีตัวอันตรายตามตูดมา ก็ผมขออภัยนะครับที่ว่าอาจจะแปลเนื้อเรื่องไม่ได้เรื่องนะครับเพราะว่าไปดูช่องอื่นมาเล่นด้วย แล้วก็อ่ามันเล่นได้สองตัวนะ คือเราต้อง เป็นหนึ่งนะผมขอเอ่อ แหลกนิดนึงไอ้เหี้ย ตัวนี้มาแอบนี่กัน โอเคเป็นหนึ่งนะ Fully serving us Could you please bring me some type of breakfast โอเค อยากจะได้ อาหารเช้า แต่ไม่เอาอาหารที่มีสีแดง แล้วก็ เนื้อเหรอเป็นหนึ่งนะ ผมขอแปลก่อนนะครับ เพราะผมโง่ and I want และฉันต้องการ dish dish with meat นะ ก็น่าจะเป็นว่าจานที่มีเนื้อ with I T S with meat in it อยากจะได้อาหารเช้า แล้วก็เป็น อาหารเช้า เป็นเนื้อ แล้วก็ไม่มีสีแดง โอเคครับ ซึ่งเอ่อ ถ้าเราจะทำอาหารนะครับ เราต้องเล่นเป็นมอสนะครับ ซึ่ง ซึ่งเกมนี้นะครับ ผมจะปรับเสียงดังนิดหนึ่ง เพราะว่าเกมนี้มันต้องฟังเสียงตีนนะ เป็น อาหารเช้าใช่ไหมก็ bacon and egg ไงไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว โอเค เอ่อ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะครับ แต่ว่าผมได้ยินเนาะ อ่า เกมนี้นะครับ มันจะแบบว่าทำอาหารแล้วก็ซ่อนไปด้วย มึงเคยเห็นไอ้พวกหนังที่แบบว่าเล่นไฮโลแล้วแอบตำรวจไหมนั่นแหละกูกูก็ต้องแบบทำอาหารแล้วก็ซ่อนจากไอ้เกมนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเขาเห็นเราแม้แต่นิดเดียวคือเขาจะวิ่งมาจับเราแล้วก็ขึ้นเป็น bad end เลยนะครับ ที่นั่นนะครับไอ Shadow Catcher เนี่ยก็จะมีลูกเล่นที่ไม่เหมือนกันไปนะครับ นี่ครับมันไปด้านซ้ายนู่นละ โอเคหน้าที่เราก็คือทำอาหารนะครับ แหลกจังเลยเนี่ยแป๊บนึงนะ ปรับ setting ได้เปล่า เดี๋ยวผมจะปรับ setting เป็นภาพประมาณกลางๆนะครับ เขาบอกว่าเป็นอยากได้อาหารเช้านะครับ แล้วก็เป็นขอให้มีเนื้อด้วย ก็เป็นเบคอนเอกนะ เกมอาจจะเล่นช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผม ผมต้องใช้ Google นะนะ เพราะบางคำผมไม่รู้นะครับ กลัว เริ่มกลัวเล็กน้อย เอ่อ มันแหลกจังเลยนะฮะ กระตุกจังเลยวะ ผมก็ไม่ทำแล้ว ผมยืนรอไข่ ยืนรอไข่สุก ยืนรอไข่สุก อ่า เอ้ย มันโผล่มาตรงนู้นได้ปะ โผล่มากูกรี๊ดนะ กูบอกก่อน มันโผล่มากูกรี๊ดอะ กูบอกเลย อ้า อ้า เอ้ย มีเสียงตีนมา เฮ้ย มึงอย่าพึ่ง เอา เอาเบคอนใส่จานก่อน เอ้ย รีบสุกดิ เป่าได้ไหม ไอ้ที่เป่าก็ไม่สุก อู้ เตาอินฟราเรด มันแอบไม่มิดนะ พูดจริงๆนะเนี่ย อ๋อ มันไม่เห็นนะ เออ มิดอยู่ มิดอยู่ ไป ไปไกลๆเถอะไอ้เหี้ย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ต้องเล่นเป็นแซมเมต้านะ เพราะไอ้เจ้าตัวเซเมต้าเนี่ยมันวิ่งเร็วนะครับ มึงไม่เห็นกูจริงๆหรอ เราแอบดูมันได้ไหม โอเคครับ เอ่อ ตอนแรกนี่เราคุยกับตัวแม่ใช่ไหม น่าจะถูกแหละ กิน ถูกแหละ เพราะว่าเป็นมื้อเช้าไง แล้วก็มีเนื้อ แล้วก็ไม่มีสีแดง อ่ะ ถูกต้อง บิงมีทานอส โอ้ yes เค ได้สองร้อยสอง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  โอ้ สองร้อยทิปเหรอ โอ้ย มอส มอส ดูเร็ว เหมือนว่าลูกค้าเนี่ยเป็นสุลต่านครับ เอ่ Meatless meatless นี่คือไม่มีเนื้อ จานที่ไม่มีเนื้อ แล้วก็ไม่เอาแซนด์วิช vegetable นะ vegetable อ๋อ จานที่ไม่มีผักเดี๋ยวนะมันเอาอะไรนะ เฮ้ย เดี๋ยว คุยใหม่ คุยใหม่ ไม่อยากจะได้จานที่ไม่มีเนื้อ ไม่มีเนื้อ ไม่เอาแซนด์วิช แล้วก็ไม่มีผัก ไม่มีเนื้อ ไม่มีผัก ไม่มีแซนด์วิช เลียจานไอ้เหี้ย อ่า ไหนวะ แพทนี่ไง แพนเค้ก butter มึงมาอะไรอีก กูยังทำอาหารอยู่ไอ้เหี้ยนี่ พวกกูแอบมิดแล้วใช่ไหม <laughs> เอ่อ ต้องขออภัยใน เอ่อ ในบางครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคลิปมันตัดเอง ตัดไปตัดมาเนี่ย ว่าโปรแกรมอัดของผมเนี่ย มันอัดได้แค่สิบนาทีนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าโปรแกรมอัดในคอมเนี่ย มันมีตัวไหนที่ดีกว่านี้ไหม เพราะว่า เอ่อ Windows ผมเนี่ย มันเป็น Windows เจ็ด นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย Windows เขาใช้ Windows สิบ กันนะ ซึ่งการอัดคลิปก็ลำบากนิดนึงครับ ผมต้องขออภัยนะครับ สำหรับคุณภาพคลิปที่อาจจะหลุดถอยลงนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเนาะ แต่ว่าอย่างแรกคือคุณต้องไปเรียนอังกฤษมาก่อนแล้วแหละ อ่า มันบอกว่าใส่กี่อันนะ เกมไปนู่นนะ ต้องใส่สี่อันเค้ก แล้วก็อะไรนะ The brand we use contain egg remember that cake from banana ใส่สี่อัน แล้วก็ อ่า take the pan then remove โอเคครับ เราเอาแป้งเสร็จแล้วก็จานใช่ไหม เดี๋ยวต้องมาขั้นตอนสุดท้ายใส่อะไรเอ่ย แป๊บหนึ่งนะ นมก็ใหญ่จังเลยมันบังหนังสือ ใส่ the supper and add butter เนยแล้วก็ไซรัป โอเค เนย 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 นี่ไงเนย นี่ เนย เนย เนยไปตกพื้นได้ไง เอ่อ ไซรัป ไซรัป อะโหล นี่ ไซรัป ภูเขา โอเคครับ ตอนนี้ก็ <laughs> มันคงไม่มาตรงนู้นใช่ไหม เออ เล่นแบบกระตุกกระตุกนี่แหละ มึงมาดิไอ้เหี้ย มึงมาเหาะไอ้เหี้ย เล่นแบบกระตุกกระตุกเนี่ย อ่า เออ เขาบอกว่าใส่เนยใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ เออ กูรู้แล้วทำไมมันกระตุกกระตุก เพราะว่ากูไปเปิดไอเกมเนี่ยสองสองเกมพร้อมกันไอสัตว์เอ้ย เออใส่เนยแล้วก็ใส่ใส่หลักมา เออ เสร็จละวู้ตอนนี้ก็เอามอสแอบไว้นะครับ เออ มันลื่นขึ้นเยอะเลยนะ เพราะว่ากูไปเปิดเกมเหมือนเกมซ้อนกันเอาเหี้ยมาละ เกมนี้มันไม่น่ากลัวนะครับแบบว่าเราต้องเล่นกับเวลา เพราะไอ้พวกส้นตีนนี่มันจะแบบไม่เดไอ้เฮียนี่แม่งมันจะเดินมาตอนไหนก็ไม่รู้ครับ ผมไปดูมาเขาบอกว่ามันจะมีแบบวิ่งมาคลานมาด้วยนะครับ ไปยัง ไปยัง ไปแล้วแหละ กดนั่ง กดนั่งแอบไว้อ่า ไอ้เหี้ยโผล่หน้ามาหาแม่มึงไงไอ้เหี้ย ให้ต้องให้ตัวลูก นี่ ยิ้มน้อง ยิ้มแล้วให้ตังค์พี่ สองร้อย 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 เออ สองร้อย สองร้อย โอ้ ตัวพ่อกินอะไร หนึ่ง แปลนานจังเลย อ๋อ อยากได้จานที่มันมีส่วนผักเป็นส่วนผสม แต่ไม่เอาอะไรที่เป็นแซนด์วิช แล้วก็ไม่เอาพาสต้า โอเค ไปแล้ว ผีก็ไม่มาหลอกกูเนาะ อยากได้ผัก ไม่เอา ไม่เอาอะไรนะ ลืม ไม่เอาแซนด์วิช ไม่เอาพาสต้า แล้วก็ขอเป็นผักใช่ไหม แป๊บนึงนะ ไม่เอาแซนด์วิช ไม่เอาพาสต้า ของเมนู อ่ะ เนื้อ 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 สเต็กไหม บักหำ สเต็กแหละ เพราะว่าเขาบอกว่าอยากได้ผักเป็นส่วนผสมไง ก็เนื้อ เนื้อ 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 เนื้ออยู่ไหน อะโหล ดิสเลตนี่แปลว่าไม่มีใช่ไหม ดิสเลตนี่แปลว่าไม่มี น่าจะใช่อย่างนั้นนะ โอเค เดี๋ยวผมขอวนกลับไปถามตัวพ่อก่อน เผื่อทำผิด พี่ไม่เห็นผมจริงๆหรอครับ แอบดูตูดได้ไหมเฮ้ย ปันไปจริงว่ะ ถามตัวพ่อกันมีกินอะไรวะ ลืม อยากจะได้ อ่า อยากจะได้จานที่มีผักเป็นส่วนผสม ไม่เอาแซนด์วิช แล้วก็ไม่เอาพาสต้า โอเค กูทำถูกแล้ว ไปแล้วครับปูไปแล้วนะไปแล้วนะอุ่นเธอ เออ แอบไปหลังตู้เย็น เอ่อ จานแล้วก็เนื้อ แล้วก็นี่ อ่าแล้วก็อะไรวะเติมอะไรอีกวะ ใส่ เอ่อเอาออกจากเตาใส่ Heat pan on level supper at top ช็อปเป็ดนี่มันตัดปะ อ้าวชิบหายแล้วกู มันไม่ขึ้นว่าติ้งอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ เอ่อมันต้องทำไง อาโหลอาโหล ทิ้งใส่หม้อทิ้งลงไฟ จุ่มน้ำ เอ๊ะผมกลัวผมทำไม่ถูกว่ะเป็นหนึ่งนะ ผมขอเอ่อแปลนี่สักแป๊บหนึ่ง ช็อปเป็ด อ๋อ ถูกแล้วนี่ก็ถูกแล้วดิขี้โม้ไอสัตว์ แอบด้วยแอบด้วย หันมานี่แบบ อู้ อู้ ห้ามตัวเองไม่ให้มองเธอ แต่ทำยังไงหัวใจไม่ฟังโอ้ ไม่มาทางนี้หรอกใช่ไหม มามึงก็แอบไม่มิดแล้วแหละมึงอ่ะ
Later.
โอ้จ่ายไปงวดหนึ่งละโอเคตอนนี้เราจ่ายไปงวดหนึ่งแล้วแต่ยังเหลืออีกสองงวด เดี๋ยวต้องขอบคุณพวกเงานะ ทีนี้สองคนก็คุยกันบลาบลาบลานะครับแล้วก็ไอ้พวกเงาก็น่าจะกลับมา ใช่ไหมเออใช่เดี๋ยวเอามอสไปแอบก่อนนะครับ ผมว่าผมทำผิดแน่เลย เอาตัวแม่ก่อนแล้วกัน เอ่อ would please bring me this this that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  เนี่ยอาจารย์งานที่หมูไม่เอาแซนด์วิช แล้วก็ไม่เอาจานที่มีสีแดง ฮะ ไม่เนื้อแล้วก็ไม่เอาแซนด์วิชแล้วก็ เบคอน and egg ไม่อ้าย ผมว่า bacon and egg น่าจะได้อยู่นะ ผมต้องไปถามใหม่ว่ะผมไม่ชัวร์ผมไม่แน่ใจว่ะ สัตว์แม่งวิ่งมา ตกใจหมดเลยสัตว์แม่งวิ่งมาโคตรเหี้ย แอบมิดไหม มิดแหละ ไม่เห็นแหละ เฮ้ยไม่เห็นว่ะไอ้หัวโผล่นิดนึง โอ้ยสัตว์ตกใจหมด แหมควาย เหมือนหล่อไอเบน This that contain pork จานที่มีหมูอ่ะ จานที่มีหมู ไม่อยากได้แซนด์วิชแล้วก็ไม่เอาอ่าสีแดงใช่ไหม ก็เบคอน and egg นะครับกู น่าจะเอา bacon and egg แหละ ถูกแล้วแหละ ทำเหมือนเดิมครับ ไม่เอาสีแดงไม่เอา แซนด์วิช ขอมีหมู ก็ bacon and egg ไง หัวทิ้งนี่แหละแม่งขวางทางกู ไหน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  ว่าบออันนี้ฟอกกีอา กดผิด แอบนิดๆแล้ว เหมือนว่ามันจะเดินมานะรอบเนี้ย เดี๋ยวแอบกัน โอเคโอ้รอบนี้แม่งเดินมาเงียบชิบหายเลย ผมอาจจะเงียบลงบ้างนะครับเพราะว่า ต้องฟังเสียงตีนมัน ไม่เห็นหรอก ไม่รู้หรอกพี่ซ่อนอยู่ไหนพี่ Assassin's Creed กินของแท้ เอ้าพ่อมึงเชี่ยเช็คสองรอบชิบหายแล้วกู เรียบร้อยตายครับ แม่งเช็คสองรอบเจริญแล้วกูเรียบร้อยยืนอ้าปากเลย โอ้ no แม่งเช็คสองรอบ โอเคแม่งเคมามามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้ตายโคตรเหี้ยเลย แม่งแม่งเดินเช็คสองรอบอะต้องไปเดินดูฟังมันดีๆอะโคตรเหี้ย โอเคเข้าไปเอาเมนูเดิมนะโอเครู้เรื่อง เดี๋ยวผมนั่งแอบก่อน ผมเริ่มไม่ชัวร์ เดี๋ยวมันไม่มาแล้วรอบนี้เอาไปให้ตัวแม่กัน กลัวจังเลย น่าจะถูกแหละ เออ เช็คนะไอประตู เกมมันยังไม่มา เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรวะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอา กูระเบื่อจริงๆเนี่ยไอ้เหี้ยแบบ เวลาแม่งแบบมาเงียบเนี่ยกลัวเนี่ยเหี้ยน่ากลัวนะ ไอ้สัตว์แม่งอยู่ดีๆแม่งเดินเงียบมาเนี่ย เดี๋ยวมาหลอกกูหน่อยไอ้สัตว์ ปิดประตูอีก โอเค เอ่อตัวนี้แล้วกัน เริ่มมึนหัวละ part นี้น่าจะเอ่อ ขอจบไว้น่าจะตอนที่สองนะครับเพราะว่าผมเนี่ยขี้เกียจเล่น ผมเล่นเกมเยอะไม่ได้ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ ขอบคุณมากเลยครับคุณนาย ถูกแล้วถูกละไหว้ละ เออถูก โอ้ Amazing มากเลยครับ คุณลูกอะไร อยากจะได้สักอย่างที่มีผักและไม่เอาหมู มีผักแต่ไม่เอาหมูหรอ ผักแต่ไม่หมู มันแอบมิดปะ อุ้ยวิ่งมารอบนี้วิ่งมา โอเค โห ไอ้แค่คืนที่สองแม่งยังมีวิ่งมาแบบเดินเบามาที่อะไรเงี้ย น่ากลัวแบบเนี้ย เนี่ยหูฟังกูยิ่งหูฟัง Logitech ฟังได้ข้างเดียว ตัวหนึ่งผม ฟังอยู่นะครับผมฟังอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้ที่มันไปละ ต้องได้เป็นมอนนะครับ ขอมีผักแต่ไม่เอาเนื้อ มีผักแต่ไม่เนื้อเหรอ เอาสิยอนูโดเทครีมูฟเดอะนูโด มีผักแต่ไม่เนื้อ ผักแต่ไม่เนื้อหมู เอาสเต็กมาหนู ลองดูลองดูครับ เอ่อเด็กเขาน่าจะกินได้อยู่แหละเพราะว่าผมไม่รู้แล้วไงเพราะว่าไอ้ตัวที่มันมีผักมันก็จะมีแค่นี้ละผมไม่รู้จริงๆเอาผักออกมาจากตู้ ผักออกมาจากตู้แล้วก็ สเต็กนี่ ผมไม่รู้นะว่ามันเอาไปหั่นตรงไหนผมไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวผมหาวิธีแม่งหั่นอะไรเงี้ย หั่นไงวะ จะเป็ดวิกเก็ตเทโบ ตอนแรกคือเอาสเต็กไปเอาพ่อมึง ชิบหายแล้วกูเรียบร้อย
คุณเห็น คุณเห็นเสื้อผมไหมครับ ผมไม่มีเสื้อใส่